สายตาเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะสร้างความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมโยง และสร้างอิทธิพล นักนำเสนอที่ดีค่ะ จะรู้จักใช้การสบสายตาเพื่อทำให้คนฟังรู้สึกมีส่วนร่วม และเชื่อมั่นในสิ่งที่พูด จากงานวิจัยทางจิตวิทยานะคะชี้ว่าคนที่สบตาอย่างมั่นใจจะถูกมองว่าเป็นผู้นำมีเสน่ห์และน่าเชื่อ ขณะที่การหลบสายตาค่ะอาจถูกตีความว่าไม่มั่นใจหรือไม่น่าไว้ใจได้ ในบทเรียนนี้ค่ะ เราจะมาดูกันถึง Eye Contact Psychology นะคะการมองตาอย่างไรให้คนเชื่อถือโดยมีเทคนิคด้วยกันที่จะทำให้คุณมองตาให้คนเชื่อถือและตั้งใจฟังได้ แรกค่ะคือการใช้เทคนิค 3-5 second rule นะคะเพื่อความเป็นธรรมชาติทำไมต้องใช้เทคนิคนี้ เพราะการจ้องตาที่นานเกินไปค่ะ จะทำให้คนรู้สึกอึดอัด แต่ถ้ากวาดสายตามองเร็วเกินไป ก็จะดูเหมือนไม่มั่นใจได้ วิธีการนะคะคือให้คุณค่ะ มองตาคนฟังทีละคนระหว่างที่คุณนำเสนอประมาณ 3-5 วินาทีแล้วเปลี่ยนเมื่อมีผู้ฟังจำนวนมากนะคะ คุณสามารถมองเป็นกลุ่มได้และไล่มองทั่วห้องได้นั่นเอง นี่คือเทคนิคแรกต่อมาเทคนิคที่ 2 ค่ะ นั่นคือ triangle technique นะคะคือการมองอย่างมืออาชีพ คุณนะคะรู้สึกเกร็งเวลาสบสายตาเทคนิคนี้ค่ะจะช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้น นั่นคือคุณค่ะมองบริเวณตาซ้าย ตาขวาและปากของคู่สนทนาเป็นรูปสามเหลี่ยม สลับตำแหน่งเป็นระยะนะคะ เพื่อให้คุณดูเป็นธรรมชาติ ต่อมาเทคนิคที่ 3 ค่ะ ที่จะทำให้คุณเชื่อถือดูน่าเชื่อถือและดูน่าใจฟังสำหรับการออกไปนำเสนอได้ นั่นคือการใช้ Eye Contact เพื่อเน้นจุดสำคัญ การสบตาขณะที่พูดประโยคสำคัญจะทำให้คนฟังนะคะรู้สึกว่าคุณกำลังสื่อสารกับพวกเขาโดยตรง ดังนั้นในระหว่างที่คุณนำเสนอเวลาคุณพูดประโยคสำคัญ ให้คุณสบตาผู้ฟังโดยตรงประมาณ 1-2 วินาที ใช้ Eye Contact ของคุณเพื่อชี้เป้าว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นเรื่องสำคัญ ต่อมา assignment ค่ะสำหรับใครที่ต้องการฝึกมองตาให้คนนะคะมีความเชื่อถือ assignment นี้คือการฝึกมองตาคนรอบตัว วิธีการนะให้คุณค่ะฝึกใช้ 3 to 5 second rule นะคะเพื่อเพื่อนหรือว่าคนรู้จักรอบตัวคุณก็ได้ แล้วสังเกตว่าการสบตาแบบมั่นใจทำให้การสนทนาในชีวิตประจำวันของคุณดีขึ้นหรือไม่ ถึงเวลาปลดล็อกศักยภาพของคุณค่ะ กับคอร์สเรียน Master Your Presentation นำเสนอให้โดนใจได้ใจทุก